ไหน
อ้วน อ้วน
โอ้โห
มันสาหัสมากเลยนะ
เอ็งรอดได้ไงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ
จ้ะ ก็ อยากให้ช่วยมันก่อนไงหมอรอดไม่รอดก็ดีกว่าปล่อยให้มันทรมานอ่ะ มันเป็นหนองเน่าแล้วอ่ะ มันน่าจะหลายวันแล้วค่ะ
อืม กินอะไรก็ไม่ได้ทีเนี้ย
กินกินเขาบอกเมื่อเช้าเอาข้าวให้กินกินได้อยู่จ้ะ
เหรอ
จ้ะ
เอ๊เฮ้ย ไม่ดุไม่ดุ โอเค ตามองเห็นไหม ตั้งชื่อว่าอะไรดีฮะ อันนี้ไอ้ตรงที่มันเปิด อันนี้นะ
อยู่เฉยก่อน
อ่ะหูนี่รักษาไว้ไม่ได้หันหน้ามา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
อย่าไปใกล้พี่ฟิล์มลูก เดี๋ยวติดเชื้ออ้วนพี่ฟิล์มนะ จมูกปากแหว่งเนาะ โอเค ได้ อ่ะอาหารไม่ได้อาหารเปียก
เอาเปียกก่อนดีกว่า
อืมเอาเปียกก่อนเอาเปียกก่อน
อืมกินได้
เอาน้ำให้น้องหน่อย เรามา อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเติมก่อนเติมไปก่อน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นลูก
สวัสดี สวัสดี อ้าวหูกระดิกได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเริ่มให้ข้าวให้น้ำ มองเห็นอยู่ไหมลูก เอ้ย กระดิกหาง โอเค โอเค ขออย่าให้ติดเชื้อแค่นั้นแหละนะ อ่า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  เหมือนมัมมี่เลยหนูตอนนี้ แบ็คลูก ครับ โดนลบไปสองสามคลิปแน่ติดแดงนะครับ ก็ทุกคน กินหมาตัวนี้กินข้าวกินน้ำได้นะ แม่มุกตั้งชื่อว่าแบล็คนะครับ ขอให้หาย หายแล้วก็ไปอยู่กับแม่มุกนะ รู้เปล่า เองก็ เนาะเนาะ ยังเห็นอยู่นะ อีกข้างหนึ่งลุ้นกันว่าตาจะเห็นไหม ถ้าใครเห็นคลิปจะจะรู้เลยนะว่ามันถึงแบบข้างในแบบลึกมากนะครับ อันนี้หมอก็ภาวนาขอให้การทำงานของ กล้ามเนื้อตรงนี้ติดได้ดีนะครับ โอเค อันนี้รู้สึกอยู่ จมูกก็ ติดนะ ขอให้ติดเพียงเพียงเพียง โอเค อัปเดตให้ดูครับ ถ้าลงแบบอันนี้อีกเดี๋ยวต้นติดแดงอีก <laughs> ใจสู้ แบ็ค แบ็คครับ แบ็คกระดิกหางลูกนี่ทางนี้หมออยู่ทางนี้ลูก ครับลูก มองเห็นไหม สวัสดีเป็นไงมั่ง อืดเอ้ยไม่ขี้เกียจโอ้เก่งมาก โอเคครับตอนนี้นะเดี๋ยวนะขอจับดูตรงนี้หน่อย สภาพยังไอ้นี่นะ ยัง ยังห้าสิบห้าสิบ เห็นอย่างนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบนะสำหรับบาดแผลนะครับ แต่ว่าสีดีมากเลย จมูกก็สีดีมากเลย ขูดขูดเลยขูดเอาเนื้อเน่าออกแล้วอืดบิดขี้เกียจแต่ตรงนี้แบ่งไปนะตรงนี้หมอต้องตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งนิดนึงนะ ปากมันก็จะแหว่งหน่อย เป็นหมาปากแหว่ง หูก็แหว่งไป เดี๋ยวไปอยู่กับแม่มุกเนาะ นะครับผมครับ ครับแม่มุกเอ็มวัดลาดไงลูกเนาะ อืมหนูรอดนะ รู้เปล่า รอดเฟ้ย ไอ้น้ำเหลืองออกหมดละเดี๋ยวก็ แต่ว่าให้ยาปฏิชีวนะแรงอยู่นะ อืมอืม จมูกติดละแผลติดละ โอ้ภาพไม่กล้าลงเลย เฟซมันแบนอย่างเดียวเลย ติดแดงไปหลายรอบเลย โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้แกะแผลให้ดูครับ ขอบคุณทุกคนที่ สมัครสมาชิกแล้วก็ อุดหนุนของต่างๆนะครับ ปึ๊บ
ดื้อแล้วเองอ่ะ
เอาเอาเอาสายเด็ดไอ้ท่อเดนออกเลย อ่ะนี่คือสภาพหน้าแบ็คครั้งแรกแพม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 
ไอดื้อ
แม่อยู่เฉย
ไหนกล้ามเนื้อย่อยไหมกล้ามเนื้อไม่ย่อยโอเค โอเค เดี๋ยว เห็น ตัดเดี๋ยวตัดไหมตรงที่บังหน้าเอ๊ะอีกข้างก็เห็นนะครับ ยังรักษาตาไว้ได้ โอ้ขนาดเปิดแบบ แหวะออกมานะเนี่ย เบาๆ มีไหมมีนะมีหนองมีเซรั่มมีอะไรไหมไม่มี เยี่ยม
สเปรย์เขามีไม่ใช่เหรอสเปรย์เอาสเปรย์ไหมสเปรย์ของเขามีแต่ไปเอาสเปรย์ก่อนที่สเปรย์เขาอยู่ไหนวะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเลเซอร์ด้วย มีอะไรตัวนี้
เออสเปรย์เฮ้ยสเปรย์ของแบ็กอะนะ
คือรักษาแบบ ยังไงก็ได้ให้
อืมแบ่งแบ่งขวดนี่อ๋อ
ให้หาย
เราแบ่งขวด
ตัวนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วไอ้แม่มุกเอ็มวัลล่ารับเลี้ยงต่อ จะตั้งชื่อว่าใจสู้ อัดยาเต็มที่เลยลูก
พี่ดูแผลข้างนี้ก่อนแบ็กก่อน
เออมีหนองปะมีอะไรปะ ไม่มี
เดี๋ยวเราเลเซอร์ด้วยนะ
อืม ป้อนบาเวกโต้ให้ไปสักเม็ดไปแล้วก็จบแล้วป้อนบาเวกโต้เลย
ได้
กินยาหน่อยนะลูกนะ
ทานทานยาไป
ทานยาหน่อยนะลูก
โอ้เป็นชิ้น
คุมการติดเชื้อให้ได้ยังไงก็รอดเคสนี้แล้วจะเป็นเคสที่สองต่อจาก หมาที่เคยโดนฟันพิษบูเมื่อหลายปีก่อน